สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมครับป๊อปเพชรยนต์ครับ มีรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ อยู่ตรงหน้านี้เลย Toyota Vios ครับ 1.5e ปี 2012 ครับ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยครับผม หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ คันนี้นะครับ ติดต่อผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ หากสะดวกมาดูด้วยตนเองนะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ครับ เปิดทำการทุกวันครับ มาได้ทุกวันเลยครับผมยินดีต้อนรับยินดีให้บริการครับ คันนี้นะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วครับ 4 วงเลยสวยๆ แม็กขอบ 15 นะครับ สปอยเลอร์รอบคันครับคันนี้ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วจากเจ้าของเดิม สปอยเลอร์มีมาให้ ส่วนป้ายทะเบียนนะครับ ของคันนี้เป็นป้ายประจวบคีรีขันธ์ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าทางเราจะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้อีกทีหนึ่งครับ แต่เลขอะไรต้องมารอลุ้นกันครับผม เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะตรงนี้นะครับ แต่ป้ายนี้ใช้ไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับอ๋อต้องบอกก่อนนะครับคันนี้เลขไมล์เพียง 50,000 ปลายๆเท่านั้นครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยมากๆครับผม โอเคครับไปชมรายละเอียดกันเลย คันนี้นะครับได้เป็นไฟ multi-reflector คู่หน้านะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม 4 เส้นสวยๆแบบนี้ครับ ตาโลโก้โตโยต้าโครเมียมชัดเจนเลย กันชนได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดกับสีดำในช่องลม fog lamp นะครับ หรือไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วครับ คู่หน้าสวยๆเลย สปอยเลอร์นะครับ สวยๆ สเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กนะครับ ผมไม่ทราบว่าลายอะไรเหมือนกันครับ สวยๆแบบนี้ครับ สีดำเงาๆ ขอบ 15 นะครับ ตัวนี้ แม็กขอบ 15 รัดด้วยยาง 185 60 R15 ครับ ลงตัวเป็นอย่างมากครับ ดิสได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับสำหรับ Vios 1.5e ตัวนี้ครับ ปียางผมไม่มั่นใจอาจจะอยู่ด้านในครับ อีกฟากหนึ่งผมไม่มั่นใจว่าปีอะไร เรามาดูสภาพยางกันดีกว่าครับ สภาพยางต้องบอกว่าดอกหนาๆร่องลึกๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูซุ้มล้อกันบ้างครับ ซุ้มเดิมๆครับ ซุ้มเดิมสวยๆ เจ้าของน่าจะพ่นกันสนิมมานะครับ จากที่มองจากตาเปล่าตรงนี้นะครับ น่าจะพ่นกันสนิมใต้ท้องมาเรียบร้อยแล้วครับ สวยๆแบบนี้มันไม่ใช่คราบน้ำมันนะครับ เป็นแบบคล้ายๆเหมือนสีกันสนิมอะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ น็อตเดิมๆอยู่ โช้คเดิมๆ โช้คไม่ได้เปลี่ยนเป็นสตัดหรืออะไรแต่อย่างใด เปลี่ยนแค่ล้อแม็กอย่างเดียวครับ ไฟเลี้ยวมีติดอยู่ที่แก้มนะครับ พร้อมโลโก้เครื่อง VVTi กระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เรามาดูในส่วนของหลังคากันบ้างครับ หลังคาสวยๆใสๆครับ แบบนี้เลย ไม่มีรอยบุบรอยขีดข่วนนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของฟิล์มรถคันนี้นะครับ ติดมาให้แล้วครับรอบคัน กระจกเป็นกระจกโตโยต้านะครับ แท้เดิมโรงงานเลย รอบคันครับผม มือจับเป็นโครเมียมครับ เจ้าของน่าจะติดเพิ่มเติมมาครับตรงนี้ เบ้ามือจับก็เป็นโครเมียมครับ ของ Vios สวยๆลงตัวแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับ มาเริ่มกันที่เสา A ก่อนเลยครับ เช่นเดิมครับ น็อตไม่เคยแกะเคยขันครับ สวยๆ เดิมๆ ทางเพชรยนต์รับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วครับ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมอย่างแน่นอน เสา A เสา B ครับ น็อตไม่ขยับเลย สวยน่าใช้มากครับ เลขไมล์เพียง 50,000 กว่าๆครับ 50,000 ปลายๆ เพจปี 12 นะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ปี 12.12 แท้ๆเลย ผมพาชมซีลประตูครับ สวยใสไร้ทิฏฐิครับคันนี้ แต่งมาลงตัวครับ แต่งสวยนะครับ ไม่ได้แต่งซิ่ง ไม่ได้ทำการปรับจูนเครื่องแต่อย่างใดครับ เครื่องเดิมๆ แต่งสวยครับ แต่งภายนอกเฉยๆครับสำหรับคันนี้ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีครับ นี่ครับที่บอกว่าดิส4ล้อครับ ดิสทั้ง4ล้อเลยสวยๆ ฝาเปิดถังน้ำมันนะครับ เป็นโครเมียม เจ้าของเดิมติดมาให้ครับ สปอยเลอร์สวยๆแบบนี้เลย มีสเกิร์ตมาให้ด้วยครับ ลงตัวอย่างมากครับคันนี้ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างครับ กระจกมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟิล์มอาจจะมืดไปนิดนึง ไฟเบรกดวงที่3ที่4มีครบครับ ดวงที่4ติดอยู่นี่ครับ สปอยเลอร์หลังครับ โลโก้ Toyota Vios ตัว E มีอยู่ครบครับ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้2จุด มาพร้อมกับไฟทับทิม 2 ดวงอยู่ที่กันชนท้ายครับ ติดอยู่ขอบขอบสเกิร์ตครับผม ผมไปดูสภาพไฟครับ สวยใสไร้ทิฏฐิอย่างแน่นอน ไฟสวยๆครับ เหลี่ยมสันครับ คมๆ ของรถคันนี้นะครับ สีสวยๆเลย สีเต็มครับ กุญแจจะได้เป็นรีโมทแบบนี้นะครับ รีโมทไขครับ เราไปรับชมด้านในกันบ้าง เริ่มในส่วนของโครงสร้างกันก่อนเลยครับ ร่องน้ำเดิมๆครับ เม็ดอาร์ค เดิมๆสวยๆเลย ต้องบอกว่าสวยทุกจุดจริงๆครับคันนี้นี่ครับ น็อตฝาหลังไม่เคยขยับนะครับ ตาโตโยต้าชัดเจนครับสำหรับฝาท้ายของคันนี้ ไม่เคยขยับครับทั้งสองฝั่งเลย ผมให้ดูกันแบบละเอียดเลยครับ นี่ครับ ร่องน้ำเม็ดอาร์คสวยๆเลยครับ มาดูคานหลังกันบ้างครับ สภาพของคานหลัง ภายในนะ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆคานไม่มีรอยถลอกเลยครับ เจ้าของเก่าใช้ดี ใช้รักษามากครับคันนี้ แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบนะครับ เราจัดหาให้ได้ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วง นี่ครับ ซีลเดิมๆครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่สวยๆนะครับ เม็ดอาร์คคมๆไม่มีรอยเจาะนะครับ รอยเชื่อมรอยตัดต่ออย่างแน่นอน นี่ครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะครับ สวยๆทั้งสองฝั่งเลย นี่ครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน รถไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง กับสีก็ไม่ ผมให้ชมเต็มๆกันบ้างครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึง ดูภาพโดยรวมครับของรถคันนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันบ้างครับ ภายในตกแต่งเป็นสีดำนะครับ สวยเงางามมากครับ แผงประตูเป็นสีดำเช่นกันครับดำทั้งหมดเลย กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับ มีเซ็นทรัลล็อกให้นะครับ มี auto alarm ให้ด้วย กันขโมยครับผม เริ่มจากซีลประตูฝั่งคนขับก่อนเลยครับ อาร์คเดิมๆซีลเดิมๆครับ สวยทุกจุดครับคันนี้ ท่านใดหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ นี่ครับ ผ่อนถูกๆครับ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ โทรมาคุยกับเราได้ครับ โทรมาคุยกับผมได้ ป๊อปเพชรยนต์ โทรมาปรึกษากันครับ น็อตเดิมไม่ขยับครับ เสา A เสา B เช่นเดิม ผมคัดรถสวยคัดคุณภาพ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่ครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นที่วางแก้ว วางแก้วน้ำได้นะครับ พวงมาลัยนะครับ 3 ก้าน มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับสำหรับคันนี้ พวงมาลัยสภาพยังดีครับ เหมือนใหม่เลย เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กัน ผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วยครับ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ 59,000 เท่านั้นครับ แทบจะไม่ได้ใช้กันเลยทีเดียวครับคันนี้น้อยมากๆ แอร์ใช้ได้ปกตินะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย ให้ดูคอนโซลกันก่อนนะครับ สภาพคอนโซลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างครับ ของเจ้าของเก่านะครับ อาจจะติดสติกเกอร์มา ตรงนี้เดี๋ยวทำสปาให้อีกรอบน่าจะสวยกว่านี้นะครับ ให้ช่างแก้งานตรงนี้ เป็นรอยคราบกาวเล็กน้อยครับ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ครับ วิทยุ FM CD FM AM ใช้ได้ปกตินะครับ เครื่องเสียงเพราะๆเลย แอร์เป็นระบบอนาล็อกครับ ปรับได้4ระดับ หัวเกียร์ครับ ไม่ลอกไม่ล่อนนะครับ สวยๆ ไม่มีรอยถลอกครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับ ฐานเกียร์เป็นสีดำนะครับตัวนี้ ช่องเสียบ AUX มีมาให้ครับ ไฟตัดหมอกมีครับ ช่องชาร์จไฟมีให้ครบครับ อันนี้ช่องเก็บของนะ ที่วางแก้ว ครบๆครับ อุปกรณ์ไม่มีเสียหายนะครับสำหรับคันนี้ เราไปดูในส่วนของหลังคากันบ้างครับ หลังคาจะออกสีเทาๆนะครับ อันนี้ไม่ได้สกปรกไม่ได้เป็นฝุ่นแต่อย่างใดนะครับ จะออกสีเทาๆนิดนึง เพื่อให้เข้ากับเบาะของเขาครับ เบาะของเขาเป็นสีดำ เบาะผ้าสีดำนะ ตกแต่งลวดลายประมาณนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน แต่สวยครับ สวยน่าใช้นะ ไม่ขาด ไม่ยับไม่ย่นครับ เบาะเต็มๆเลย ดูห้องผู้โดยสารกันบ้างครับ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ สภาพต้องบอกว่าสวยมากๆครับ เบาะหลังนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลย จากที่ผมดูนะครับ ตรงนี้ ไม่ขาดไม่ยับไม่ย่น เช่นกันครับ สวยๆเลย สวยทุกจุดครับคันนี้ ต้องรีบจับจองเลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับผม ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับมาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง VVTi นะครับ 4 สูบ 1,500 ซีซี ครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ 9195 สามารถเติมได้ครับคันนี้ คันนี้ต้องบอกว่าห้องเครื่องนะครับ สดใสเป็นอย่างมากครับผม ห้องเครื่องเดิมๆเลย นี่ครับ น็อตเดิมทุกตัวครับ ไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวเลย เบ้าโช้คเดิมๆครับ อาร์คเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยซับในเบ้าโช้คสวยๆ ซีลเดิมๆสีไข่ครับ ถ้าสังเกตเห็นนะอยู่ข้างล่าง สวยเดิมทุกจุดจริงๆครับ ยอมรับเลยครับคันนี้ต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าได้เลย ไม่มีร่องรอยการรั่วไหลของน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ไม่มีซีลแลบออกมาครับ ไม่เคยเปิดฝาแน่นอน ไม่เคยผ่าเครื่อง น้ำมันไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เสียงเพราะๆแบบนี้เลย สำหรับเสียงเครื่องยนต์นะครับ นิ่งๆเลยครับ นี่ครับ สภาพของเครื่องยนต์นะ ของคันนี้ ระบบเบรก ABS มีมาให้นะครับ แต่จะแอบอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับ ที่มีสาย โยงไปหาครับผม อาจจะแอบอยู่ไกลหน่อยครับผม นี่ครับ สวยมากๆ คานหน้าเดิมๆเลยนะครับ สีเสมอกันเลย น็อตฝั่งนี้ครับ แก้มครับ แก้มซ้ายก็ไม่เคยขยับเช่นกัน ผมให้ดูละเอียดละเอียดทุกจุดเลย นี่ครับ เบ้าโช้คนะครับ อาร์คเดิมนะครับ สวยๆ นี่ครับ ฝาเดิมครับ เดิมแท้แน่นอน เดิมแท้โรงงาน ฉนวนกันความร้อนครับ สวยๆแบบนี้ครับไม่มีรอยยุ่ยเลยนะครับ ไม่ขาดไม่ยุ่ยเลย สติกเกอร์โรงงานครับอยู่ครบทุกตำแหน่งครับ ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจน สีนิ่มๆเลยครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยครับ ป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ครับสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะครับ 1.5E ปี 2012 ราคา 259,000 บาทเท่านั้นครับ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์เลยครับ ออกรถได้ทุกอาชีพเลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ ถึงที่ครับ มีรถสไลด์จัดส่งทั่วประเทศเลยครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ